อาจารย์แดงเจ้าของโรงหล่อพระเล่าเรื่องกรรมทันตา เรื่องกฎแห่งกรรมที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นเมื่อตอนผมอายุประมาณ 14-15 ปี เรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดดงมูลเหล็ก สมัยนั้น วัดดงมูลเหล็กถนนหนทางยังไม่ดี มีสะพานไม้แค่5 แผ่น สำหรับเดินจากถนนจรัญสนิทวงศ์เข้าไปยังวัด เดินทะลุไปวัดยานธารามและวัดอัมพวา แต่สายตรงก็คือวัดดงมูลเหล็ก ผู้คนต้องใช้เส้นทางไม้กระดาน5 แผ่นเท่านั้น เส้นทางที่ผ่านมีสวนต่างๆมากมาย โดยเฉพาะสวนของเพื่อนที่ชื่อไอ้บวย ซึ่งเป็นลูกคนจีน พ่อแม่ตายหมด ตอนหลังเขาได้รื้อบ้านออก ที่แฟนผมอยู่คือบ้านไอ้บวย ผมซื้อมา 33 ปีก่อน ตอนนั้นราคา 40,000 บาท เขารื้อวางไว้ข้างทาง สวนที่อยู่เป็นสวนเช่า ทำสวนส้มโอ สวนผัก เมื่อพ่อแม่ตายหมด ไอ้บวยก็รื้อบ้านออก ผมเห็นว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้เก่าแก่ ก็เลยซื้อเอาไว้ในราคา 40,000 บาท ไม่มีตังค์ซื้อหรอก พี่สาวชื่อเจ๊แดง ซึ่งอยู่แถววัดราชนัดดา ให้เงินมา 100,000 บาทเพื่อปลูกบ้าน ก็เลยซื้อบ้านหลังนี้มาได้ สวนต่างๆ ตั้งแต่ถนนจรัญสนิทวงศ์ทะลุไปถึงตลาดพานนก จนกระทั่งถึงวัดนครธรรม ครั้งนั้นถนนหนทางเปลี่ยวมาก มีบ้านหลังหนึ่งใหญ่ที่สุดในย่านวัดดงมูลเหล็ก คือบ้านคุณสมบูรณ์ ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่ คุณสมบูรณ์เป็นคนจังหวัดนครปฐม เป็นพ่อค้าหมูที่ร่ำรวย ปลูกบ้านใหญ่โตมาก อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ทั้งแม่และลูกหลาน เมื่อครั้งผมเป็นเด็กอายุ 14-15 ผมก็ยังคิดว่าชาตินี้เราจะมีวาสนา ได้อยู่บ้านอย่างนี้ไหม ผมมองบ้านหลังนี้เป็นเหมือนกับดังปราสาทราชวังเลยทีเดียว สมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้ความทันสมัยของโลกเรามันเปลี่ยนแปลงแล้ว ที่สวยกว่าบ้านหลังนี้ก็มีมากมายเกิดขึ้นเยอะแยะ ตกกลางคืนคนที่บ้านนี้เขาฆ่าหมูกัน หมูที่ฆ่านี้ ก็นำมาจากจังหวัดนครปฐม บางตัวเขาก็ฆ่ามาแล้ว และมีหมูบางส่วนที่หลงเหลือยังไม่ได้ถูกฆ่า ก็เลยมาฆ่าที่บ้านหลังนี้เอง ช่วงระหว่างที่กำลังฆ่าหมู มันก็ร้องกันเจียวจาว เสียงดัง วันนั้นคุณสมบูรณ์ฆ่าหมู แต่ฆ่าได้ไม่หมด มันหลงอยู่อีกตัวหนึ่ง แต่หมูตัวที่หลงอยู่มันท้อง และได้มาเข้าฝันบอกคุณสมบูรณ์ว่า อย่าเพิ่งฆ่าฉันเลย ให้ฉันคลอดลูกก่อนแล้วค่อยฆ่า เช้าขึ้นมาคุณสมบูรณ์ก็ได้เล่าความฝันให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่า สมบูรณ์เอ้ย เรามีรถเบนซ์มีบ้านหลังมหึมา มีคนใช้เยอะ ก็จากการที่เราทำอาชีพนี้ แล้วเราจะไปเชื่ออะไรกับความฝัน เมื่อเรากินมากมันก็ฝันมาก กินน้อยก็ฝันน้อยเป็นเรื่องธรรมดา ฆ่ามันจนร่ำรวยแล้วจะเอาไว้ทำไม มันเกะกะ และแล้วคุณสมบูรณ์ก็ได้ฆ่าหมูตัวนั้น ตัวที่มันได้เข้าฝันเพื่อร้องขอชีวิต ปรากฏว่าพอชำแหละท้องมา หมูตายทั้งกลม มีลูกอยู่ในท้อง11ตัวก็ได้ตายไปด้วยทั้งหมด คุณสมบูรณ์ฆ่าเสร็จก็ไม่ได้คิดอะไร ตายก็ตายไป ต่อมาอีกไม่กี่วันคุณสมบูรณ์ก็เตรียมตัวไปงานเชงเม้ง เพื่อไหว้บรรพบุรุษที่จังหวัดชลบุรี ระหว่างทางที่ไปงานนั้น คุณสมบูรณ์ก็อัดคนเข้าไปในรถเบนซ์หลายคน มีทั้งพี่น้อง แม่ รวมแล้วทั้งหมด7คนเต็มรถ และขับมุ่งหน้าไปยังจังหวัดชลบุรี สมัยก่อนยังไม่มีทางด่วน ระหว่างที่รถวิ่งไปตามเส้นทางถนนบางนา ได้แล้วรถคุณสมบูรณ์ก็ได้ประสบอุบัติเหตุ รถชนท้ายรถเหล็กเส้น เหล็กเส้นเสียบเข้าที่คอ เสียบเข้าหน้าหมดทั้งคันรถ รถ10 ล้ออีกคันหนึ่งตามหลังมา มันชนรถคุณสมบูรณ์ อัดจนคุณสมบูรณ์เหลือแค่ครึ่งตัว ตายทั้งหมด7คน ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่ แล้วก็เป็นบ้านร้าง พี่น้องตายหมด เขาก็เลยนำมาเป็นที่พักรถ3 ล้อเครื่อง ใครๆก็รู้นี่คือบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งแค่หมูตัวเดียวไม่ยอมไว้ชีวิตมัน ขาดความเมตตา รวมแล้วก็ตายหมดทั้งครอบครัว เหมือนกับที่ฆ่าหมูตัวนี้ คนเราอยู่บนโลกนี้ ถ้าเราไม่ทำความดี ต่อให้มีอายุถึง100 ปีก็ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นแล้วชีวิตที่เหลืออยู่ของแต่ละคน ขอให้ทุกคนสร้างความดี อย่าปล่อยชีวิตผ่านไปอย่างไร้ค่า เพราะตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่ ไม่มีคำว่าสายแน่นอน